หอคอยแห่งฮีราห้องเวลาเดินถอยหลัง ภายในหอคอยโบราณเสาหินสูงตระหง่านล้อม รอบห้องกลมใหญ่พื้นเป็นวงเวทหมุนช้าๆทวน เข็มนาฬิกานาฬิกาทรายลอยอยู่กลางอากาศแต่น้ำทรายไหลย้อนขึ้นทุกสิ่งในห้องดูเหมือนกำลัง ย้อนกลับ
ที่นี่เวลาไม่เดินหน้า ผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะก้าวต่อไปได้
บนผนังมีข้อความสลักที่อ่านไม่รู้เรื่องเว้นแต่จะมองผ่านกระจกเวทมนต์ที่แสดงตัวอักษรกลับด้านเหมือนในกระจก ทางเลือกที่ย้อนกลับมีสามประตูแต่จะต้องเลือกประตูที่ไม่ถูกเลือกในอนาคต คือให้คาดเดาทางเลือกของตนเองหากเลือกผิดและตัดมันทิ้ง จังหวะแห่งความเข้าใจมีเสียงกริ่งดังทุก สามสิบสาม วินาที และอีไลอัสต้องไขปริศนาให้เสร็จก่อนที่เสียงครั้งที่สามจะดัง แปลว่า เก้าสิบเก้า วินาที นาฬิกาย้อนทำให้ยิ่งสับสน
บางครั้งคำตอบอยู่ในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เจ้าเห็น
คำใบ้จากเอทีนาอีไลอัสต้องหาทางอ่านคำสลักผ่านกระจกเวทมนต์จึงเข้าใจคำว่าจงเดินย้อนกลับเพื่อก้าวไปข้างหน้า เขาต้องเลือกประตูที่ตรงกันข้ามกับสัญชาตญาณเพื่อพิสูจน์ว่าสามารถเข้าใจกลไกของเวลาในหอคอยนี้ เมื่อไขปริศนาและเปิดประตูที่ถูกต้องวงเวทใต้เท้าจะหยุดหมุน และประตูสู่ด่านถัดไปจะเปิด
Welcome back, sir. All systems for gaming will be prepared in a few minutes. For now, feel free to grab a cup of coffee and have a good day.
ด่านนี้ทดสอบความเมตตาการให้อภัยและการยึดมั่นในความรู้สึกที่แท้จริง เป็นด่านแห่งอารมณ์ที่ตัดสินว่าอีไลอัสมีหัวใจที่แข็งแกร่งพอจะเป็นผู้เปลี่ยนชะตาโลกหรือไม่ หญิงสาวสวมชุดคลุมสีเงินสะอาดสวยสง่าแต่ใบหน้าเย็นชา เธอเคยเป็นคนดูแลอีไลอัสในวัยเด็กไม่ใช่แม่แท้ๆ วันหนึ่งเธอจากเขาไปโดยไม่ร่ำลาเหมือนเขาไม่มีค่า เธอเป็นปมของการถูกทอดทิ้ง คาเอลและอีไลอัสเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนในโรงเรียนโพมิทิอุส แต่คาเอลรู้สึกอิจฉาอีไลอัสที่มีพรสวรรค์และได้รับความสนใจจากทุกคนเมื่อเขารู้ว่าอีไลอัสจะได้เป็นทายาทแห่งคัมภีร์แสง เขาก็รู้สึกว่าตัวเองจะถูกทิ้งจึงหันไปใช้พลังต้องห้ามจากเงาลึกลับเพื่อให้ตัวเองโดดเด่น ในคืนทดสอบเวทคาเอลปล่อยเวทต้องห้ามทำให้สนามทดสอบปั่นป่วนอีไลอัสได้รับบาดเจ็บ และเด็กหลายคนตกอยู่ในอันตรายเมื่อครูใหญ่เข้ามาหยุดเหตุการณ์คาเอลถูกจับได้แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเขาคืออีไลอัสไม่พูดอะไรเพื่อปกป้องเขา สุดท้ายคาเอลถูกไล่ออกและหายตัวไปพร้อมกับคำพูดสุดท้ายว่านายรู้แต่ไม่พูดอะไรเลย งั้นเราก็ไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆสินะณกระท่อมหน้าบ้านไลเรียหญิงสาวอ่อนโยนในชุดคลุมเรียบสีอ่อนกำลังปลอบเด็กชายอีไลอัสตัวเล็กๆ
อย่าร้องไห้นะ อีไลอัส เจ้าต้องเข้มแข็งนะ แม้ข้าไม่ใช่แม่เจ้า แต่ข้ารักเจ้าเหมือนลูกแท้ๆ
ไลเรียวางผ้าห่มไว้บนร่างเขาขณะเขาหลับแล้วเดินจากเขาไป อีไลอัสตื่นขึ้นมากลางดึกเขาเดินออกตามหาไลเรียแต่ไม่มีใครอยู่ อีไลอัสร้องไห้ท่านกลางสายฝนที่ตกลงมา
ท่าน ท่านบอกว่าจะไม่ไปไหน แล้วทำไม
ตอนนี้เขาต้องเลือกว่าจะจมอยู่กับการถูกทอดทิ้ง หรือจะจำความรักแม้ในช่วงเวลาสั้นๆนั้นไว้
ท่านไม่ได้เป็นแม่ของข้า แต่ท่านเคยเป็นทุกอย่างที่ข้ามี
เขาหลับตากอดภาพเธอไว้ก่อนจะปล่อยให้มันค่อยๆจางหายไปเอง ภาพอีไลอัสถูกผลักจากเพื่อนชายคนหนึ่งเข้าไปในกับดักของนักล่า เทพ เพื่อนคนนั้นยืนนิ่งไม่ช่วยอะไร
เจ้ามันตัวประหลาด ข้าทำเพื่อเอาตัวรอด
ทำไมทุกคนต้องทิ้งข้าไป
เจ้าแบกมันไหวหรืออีไลอัส เจ้าจงให้อภัย ไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อเจ้าเอง
เสียงของแม่ในมโนภาพของเขาดังแว่วมา
เจ้าผ่านด่านนี้ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่ง แต่เพราะเจ้ากล้ายอมรับหัวใจของตนเอง ขอให้เจ้านำแสงแห่งหัวใจนี้ไปส่องเส้นทางในความมืดของโชคชะตา
ไอโอเทีย เทพผู้เฝ้าด่านกล่าวต่อ อีไลอัส กลางพายุสายฟ้าอีไลอัสถูกฟ้าฟาดซ้ำจนแทบล้มทั้งยืนแต่ไม่ยอมแพ้เขายืนขึ้นทั้งน้ำตา แล้ว เสียงหนึ่งจากฟ้าที่ไม่ใช่ซุสดังขึ้นนุ่มลึกอบอุ่นแต่เก่าแก่
เลือดของข้าไหลเวียนในตัวเจ้าจริงๆ ข้ายอมให้เขาขังข้าไว้ เพื่อเจ้าได้เลือกเส้นทางของเจ้าเอง แต่พลังของข้าอยู่ในเจ้ามาตลอด และเจ้าคือกุญแจแห่งแสงเดียวที่จะเปิดชะตาใหม่ของโอลิมปัส
อีไลอัสเข้าไปหาเทพแห่งแสง และมั่นใจว่าน่าจะใช่พ่อของตัวเอง
เมื่อเจ้าควบคุมพลังนี้ได้ เจ้าจะจำข้าได้ และข้าจะไม่ต้องหลบอยู่ในเงาอีกต่อไป
ท่านคือพ่อของข้า
สายเลือดของข้าตื่นแล้ว
ข้าคือแสงที่ถูกปิดบังและเจ้าคือผู้ที่จะสืบทอดมัน
อีไลอัสยังคุกเข่าอยู่กลางทุ่งสายฟ้าแสงในตัวเริ่มจางลง แต่สัญลักษณ์นั้นยังสว่างอยู่บนแขนของเขา และทันใดนั้นลมแรงระเบิดออกจากตัวเขาเป็นวงกว้าง
จงอย่าเชื่อทุกเสียงที่มาจากท้องฟ้า
เป็นในว่าเทพอย่างซุส หรือเทพองค์อื่น อาจมีวาระซ่อนเร้น
เจ้าเห็นแสงนี้หรือไม่ มันคือข้า ข้าเคยเป็นเปลวที่สว่างที่สุดบนสวรรค์ จนกระทั่งข้าถูกปิดบัง ข้าคือแสงที่เทพเจ้าคนหนึ่งกลัวจะถูกพบอีกครั้ง แต่ตอนนี้เจ้าคือทางออกสุดท้ายของข้า
ข้ารู้ข้าเห็นทุกอย่างแล้วเจ้าไม่ต้องทดสอบแล้วเจ้าผ่านด่าน
เป็นงั้นไป
มันตื่นขึ้นแล้ว แสงที่เขากล้าฝังมันไว้กำลังฟื้นขึ้นในตัวเด็กคนนั้น เจ้าจงไปจับตาดูเด็กคนนั้นห้ามให้เขารู้ถ้าเขารู้ว่าเป็นข้า ก็ลบมันไปซะ
ขอรับท่านซุด